พี่กุ้งกดสิวเองนะคะ คิดถึง เอฟ ซี นะคะ คลิปแรกของปี หกแปด นะคะ สิวอุดตันนี่คือสิวที่เกิดจากการติดสารนะคะ พี่กุ้งพูดอาจจะเหนื่อยๆนิดนึงนะคะ พอดีพี่กุ้งมีน้องอยู่คนที่สามแล้ว ดีใจกับพี่กุ้งไหมคะ พี่กุ้งมีน้องคนที่สาม ต่อไปทุกคนอาจจะได้ยินเสียงน้องในคลิปบ้างนะคะ ใกล้คลอดแล้ว คลิปอาจจะห่างหายนิดนึงนะ แต่ว่าคิดถึง เอฟ ซี ทุกคนเลยค่ะ นิดนึงนะลูก ถ้าบางทีเป็นหัวปิดก็ต้องเปิดหัวนิดหน่อยนะคะ เอาเท่าที่ไหวนะลูก วางให้ถูก หัวสิวก็จะพุ่ง สิวอุดตันแบบนี้ เวลาเขาเกิดขึ้นแล้วเป็นหัวแล้ว เป็นเม็ดแล้ว กดนะคะ จะได้หาย ไหวไหมลูก
ไม่ครับ
อันนี้เป็นสิวใหม่ หัวสิวจะนิ่ม แล้วก็เป็นฟ่อนนะคะ เวลากดจะแตกแป๊ะ แต่ถ้าเป็นสิวเก่าฝัง เวลากด หัวสิวจะหนืด จะดังปึ๊ด นิดหนึ่งลูก ทีหนึ่ง อืม ออกละไหวไหมลูก
ไม่ครับ
เก่งมาก อันนี้เอาแค่หน้าผากลูก เดี๋ยวก็เสร็จละ นะคะ ขึ้นไปตามลายผม สิวเขาขึ้นได้หมดนะคะ ขึ้นตามแนวขน ตามรูขุมขน ตามจุดที่เราทาครีม เราทาไปถึงไหน รูขุมขนเปิดถึงนั้น ก็อุดได้ตามนั้นเลยค่ะ พี่กุ้งจะย้ำมากๆเลยนะคะ ทุกครั้งหลังจากการกดสิวออก ดูแลผิวยังไงคะพี่กุ้งคะ การดูแลผิวของเราหลังจากการกดสิวนะคะ เช็ดน้ำตบผักเอนไซม์พืชหลังจากการกดสิวค่ะ มาร์กลดเชื้อสิวนะคะ สองตัวก็คือละลายหัวสิวกับมาร์กสาหร่ายลดสิว ตัวละลายหัวสิวทำให้หัวสิวหลวม มาร์กสาหร่ายจะสร้างผิวให้แข็งแรง ลดการแดงการระบมการอักเสบของผิว ทาครีมยางลบหลังจากการกดสิว จะดูแลผิวทำให้ผิวไม่เป็นแผลเป็น ไม่ทิ้งรอยสิว ใช้น้ำโสมแต้มสิวเพื่อลดการอักเสบหลังจากการกดสิวค่ะ